เชลยสาวตอนที่2ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วสุพรรณบุรีอย่างรวดเร็วราวกับไฟไหม้ป่าเสือดำเหยียบจมูกเสือมเหสวนยกพวกเข้าปล้นทำลายพิธีแต่งงานช่วงชิงเอาตัวเจ้าสาวเสือมเหสวนไปได้ไพร่พลขุนโจรทั้งสองรบกันอย่างนองเลือดผลปรากฏว่าพรรคพวกของเสือมเหสวนถูกยิงตาย9คนบาดเจ็บสาหัส6คนในจำนวนนี้มีโจรชั้นเสือ1คนที่มาช่วยงานมงคลสมรสของเสือมเหสวนส่วนบริวารเสือดำเสียชีวิตไป2คนเท่านั้นชื่อเสียงของเสือดำที่ด้อยไปกลับรุ่งโรจน์ขึ้นมาอีกเหมือนกองไฟที่กำลังจะมอดได้รับเชื้อฟืนเพิ่มเติมเสือดำลูบคมเสือมเหสวนและฝากรอยแค้นไว้คือชิงเอาตัวเจ้าสาวไปได้มิหนำซ้ำยังจับเสือมเหสวนมัดดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงนอนบรรดานายโจรทั้งหลายแห่งแขวงเมืองสุพรรณบุรีต่างค้านคลามเสือดำไปตามๆกันการที่เขาได้รับชัยชนะอย่างงดงามจากการรณรงค์กับเสือมเหสวนย่อมชี้ให้เห็นโชคชะตาอันรุ่งเรืองในความเป็นโจรของเขาอิทธิพลเสือดำยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วพ่อค้าข้าหบดีตั้งประวันพลั่นใจไปตามกัน วงการตำรวจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเริ่มเพ่งเล็งเสือดำยิ่งกว่าเสืออื่นๆเพราะการที่เสือดำกล้าลูบคมเสือมเหสวนได้นั้นย่อมหมายความว่าเสือดำต้องเข้มแข็งทั้งกำลังพลกำลังอาวุธและแน่นอนขุนโจรผู้นี้คือศัตรูของประชาชนชาวสุพรรณบุรีหมายเลขหนึ่ง ระหว่างนี้ตำรวจกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของพันตำรวจโทประชาซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพพร้อมอาวุธร้ายแรงทันสมัยยังคงพักอยู่ที่กองตำรวจภูธรในจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อข่าวความปราชัยของเสือมเหสวนแพร่สะพัดมาถึงท่านผู้บังคับกองปราบพิเศษได้ปรึกษาหารือกับผู้บังคับกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีเพื่อวางมือจากการติดตามสังหารเสืออื่นๆให้มุ่งมาทางเสือดำแต่คนเดียวแต่อย่างไรก็ตามทางตำรวจไม่อาจสืบทราบได้ว่ารังใหญ่ของเสือดำอยู่ที่ไหนคงทราบอย่างกว้างๆว่าเสือดำกับบริวารอาศัยอยู่ในป่าดงพงไพรซึ่งเต็มไปด้วยความกันดารมีความกว้างใหญ่ไพศาลเหลือที่ตำรวจจะติดตามค้นหาได้ ครั้นตอนสายวันพุธนี้เองท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษก็ได้รับจดหมายจากเสือมเหสวนหนึ่งฉบับที่เด็กชายรุ่นหนุ่มชาวพื้นเมืองคนหนึ่งเป็นผู้นำจดหมายมาส่งให้พันตำรวจโทประชาในร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่งมีข้อความปรากฏว่า เรียนท่านผู้บังคับกองปราบที่รักเท่าที่ข้าพเจ้าเสียเชิงนักเลงแก่เสือดำก็เนื่องจากเสือดำมีไพร่พลและอาวุธมากกว่าข้าพเจ้าหลายเท่าข้าพเจ้ายินดีจะบอกให้ท่านทราบว่าบัดนี้เสือดำได้คิดมักใหญ่ใฝ่สูงจะเข้ายึดเมืองสุพรรณบุรีและก่อวินาศกรรมให้แก่ประชาชนพลเมืองเดือดร้อนในเร็ววันนี้ข้าพเจ้าเห็นแก่ประชาชนชาวสุพรรณบุรีอันเป็นส่วนใหญ่ที่ต้องรับเคราะห์กรรมจากการกระทำของเสือดำข้าพเจ้าจึงรีบจดหมายเรียนมายังท่านทราบอันหนึ่งข้าพเจ้ากับพวกนายโจรทั้งหลายได้ยินเสียงลือกันว่าตำรวจกองปราบพิเศษไม่กล้าปะทะเสือดำเพราะว่าเสือดำมีอาวุธทันสมัยดีกว่าตำรวจและอยากรู้ข้อเท็จจริงว่าตำรวจกองปราบจะกล้าทลายรังขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่นี้หรือไม่พร้อมจดหมายฉบับนี้ข้าพเจ้าได้มอบแผนที่สังเขปแสดงที่ตั้งของค่ายเสือดำมาด้วยแล้วข้าพเจ้ากับพวกนายโจรทั้งหลายจะคอยฟังข่าวการปะทะระหว่างกองปราบพิเศษกับกองโจรเสือดำต่อไปขอแสดงความนับถืออย่างสูงเสือมเหสวน พันตำรวจโทประชายิ้มออกมาได้เมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้จบลงเขาส่งให้ผู้บังคับกองตำรวจภูธรทันที คุณอ่านดูสิครับนี่จดหมายเสือมเหสวน ชายกลางคนรูปร่างอ้วนเตี้ยลืมตาโพลง จดหมายมเหสวนพันตำรวจโทประชาจุกปาก เบาหน่อยผู้บังคับกองอย่าคนที่นั่งในร้านกาแฟรู้เรื่องเลย พันตำรวจโทยุทธรีบอ่านดูข้อความในจดหมายฉบับนั้นด้วยความตื่นเต้นและสนใจพออ่านจบก็ส่งคืนให้ผู้บังคับกองปราบพิเศษ ไม่เลวเลยคุณประชาเสือมเหสวนต้องการยืมมือตำรวจให้สังหารเสือดำคู่อริของมันจดหมายฉบับนี้ข้อความบางตอนเยาะเย้ยตำรวจแต่เราก็รู้ดีเสือมเหสวนจนแต้มแล้วถึงจดหมายบอกตำแหน่งแห่งที่เสือดำมาให้ทราบไปปรึกษาที่โรงพักเถอะครับ พันตำรวจโทประชาพูดยิ้มยิ้มแล้วเรียกเจ๊กลูกจ้างในร้านเข้ามาหาจัดแจงชำระเงินค่ากาแฟและบุหรี่เรียบร้อยสองนายตำรวจลุกขึ้นพากันเดินออกจากร้านกาแฟผู้บังคับกองปราบพิเศษรู้สึกดีใจไม่น้อยที่ได้ทราบตำแหน่งแห่งที่ของเสือดำซึ่งแผนที่สังเขปของเสือมเหสวนเป็นประโยชน์แก่เขามากทีเดียว สันติบาลจากกองปราบพิเศษทุกคนไม่เคยนึกครั่นคล้ามขุนโจรคนหนึ่งคนใดเลยกองปราบพิเศษหน่วยนี้เพิ่งเดินทางมาถึงสุพรรณบุรีได้2 สัปดาห์เท่านั้นแต่สามารถสังหารเสือร้ายได้แล้วถึง3คนคือเสือเสงี่ยมเสือผ่องและเสือใหญ่ซึ่งแต่ละคนก่อความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนชาวเมืองสุพรรณบุรีมาช้านานแต่แล้วก็ต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของพันตำรวจโทประชานายตำรวจหนุ่มที่มีสมรรถภาพเข้มแข็งคนหนึ่ง ทางการได้เตรียมการปะทะกับเสือดำเป็นการใหญ่มีการจัดกำลังถึง2 วันพยายามปกปิดข่าวนี้เป็นความลับแต่ข่าวความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของกองปราบพิเศษก็รั่วไหลออกไปจนได้บริวารเสือดำคนหนึ่งซึ่งตั้งถิ่นฐานทำกินอยู่ในจังหวัดมีโอกาสทราบข่าวนี้ก่อนหน้าที่ตำรวจกองปราบพิเศษจะเคลื่อนขบวนเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ขุนโจรกำลังยืนมองดูอีเก้งตัวหนึ่งที่หน้าถ้ำพักซึ่งลูกน้องเขาคนหนึ่งเป็นผู้ยิงมาได้เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าม้าก็เงยหน้าขึ้นดูแล้วเขาก็จำโชติบริวารของเขาได้ดีโชติได้รับเงินทุนและการสนับสนุนจากเสือดำได้เปิดร้านค้าขายสินค้าเบ็ดเตล็ดอยู่ในเมืองดังนั้นโชติจึงทำหน้าที่สายลับของเสือดำเรื่อยมา เฮ้ยนั่นโชตินี่ว่าท่าทางมีข่าวร้ายสำหรับเรา ขุนโจรพูดขึ้นไปเปลยโชติควบม้าตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็วบังคับม้าให้หยุดนิ่งห่างจากเสือดำเพียงเล็กน้อยแล้วเผ่นแผ่วลงจากหลังม้ายกมือไหว้เสือดำแสดงความเคารพ สวัสดีน้องชายข่าวดีหรือข่าวร้ายวะข่าวร้ายครับพี่ดำเขาพูดอย่างร้อนรน ผมรีบเดินทางมาโดยไม่ได้หยุดพักเลยม้าผมมันก็ทนชะมัด พวกบริวารเสือดำต่างเข้ามาห้อมล้อมโชติขุนโจรไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นสนใจอะไร ทำไมมเหสวนจะบุกเข้ามางั้นเหรอเปล่าครับไม่ใช่มเหสวนแต่ตำรวจกองปราบประมาณสัก50 คนกำลังเดินทางมาเล่นงานพวกเราแล้วผมมานี่ตอนที่ตำรวจกำลังตั้งแถวอยู่หน้าโรงพัก เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเกิดขึ้นทันทีขุนโจรกวาดตามองดูบริวารของเขาใบหน้าเสือดำยังคงยิ้มละไม เราไม่ได้ฟาดกับตำรวจมาเกือบ4 เดือนแล้ววันนี้คงได้รับมือกันเต็มที่ แล้วเขาก็ยกมือขวาตบบ่าโชดสายลับของเขาขอบใจมากไอ้น้องชายที่เป็นห่วงข้าแล้วรีบนำข่าวมาบอกแต่ข้าสงสัยว่าตำรวจรู้ได้อย่างไรว่าพวกเราตั้งอยู่ที่นี่ผมกำลังจะบอกพี่ดำเดี๋ยวนี้แหละครับไอ้มเหสวนมันเลวชาติที่สุดมันแก้เผ็ดพี่ดำด้วยการส่งจดหมายไปบอกตำรวจบอกตำแหน่งแห่งที่พี่ดำให้ตำรวจรู้ตำรวจคนหนึ่งก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ คราวนี้ขุนโจรขมวดคิ้วย่นมีใบหน้าบึ้งตึงทันที ไอ้มเหสวนทำอย่างนี้เชียวเหรอมันช่างไม่คิดถึงความเป็นโจรด้วยกันเลยมันหมดความเป็นลูกผู้ชายคราวนี้เอง <laughs> ดีแล้วมเหสวนคิดล้างข้าด้วยมือตำรวจกองปราบเอาละข้าจะต่อสู้กับกองปราบจนนาทีสุดท้ายจะยึดรังนี้เป็นที่มั่นจนกว่าจะหมดความสามารถรักษาไว้ได้แต่ว่าถ้าชีวิตข้ายังอยู่ข้าจะติดตามสังหารมเหสวนให้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายย่อมเป็นทิพยานแก่ข้าข้าซื่อสัตย์กตัญญูต่อมเหสวนนึกถึงบุญคุณของเขาข้าควรฆ่าเขาได้ข้าก็ไม่ทำแต่คราวนี้ความกตัญญูของข้าจะไม่มีเหลืออยู่อีกแล้วมเหสวนต้องการให้กองปราบสังหารข้าข้าจะต้องทดแทนการกระทำเสือมเหสวนให้สาสม ครั้นแล้วขุนโจรก็หันหน้ามาทางบริวารของเขา เฮ้ยเตรียมพร้อมไว้พวกเราคงได้ปะทะตำรวจกองปราบก่อนค่ำนี้ขอให้พวกเราจงสังวรว่ามันอาจเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญของพวกเราโชดไปคุยกับข้าในถ้ำเอ็งเหนื่อยมาเดี๋ยวข้าหาข้าวปลาให้เอ็งกินแล้วเอ็งอยู่ช่วยข้าปะทะตำรวจหรือจะเลี่ยงกลับก่อนก็ตามใจ โชดพูดกับขุนโจรทันทีผมตั้งใจมาร่วมมือกับพี่ดำครับเพราะมันเป็นโอกาสที่ผมจะได้ตอบแทนบุญคุณอันใหญ่หลวงของพี่ที่มีต่อผม ขุนโจรยกมือตบบ่าสายลับเขาแล้วพาตัวเดินเข้าไปในที่พักเวลาเดียวกันนั้นเองบรรดาสมุนโจรเสือดำก็เริ่มเตรียมตัวต่อสู้กับตำรวจอาวุธปืนยิงเร็วชนิดต่างๆลูกระเบิดมือปืนกลอากาศถูกลำเลียงออกจากถ้ำเข้าประจำที่มั่นโดยรอบที่พัก มันเป็นเวลาเกือบ 15 นาฬิกาอากาศกำลังร้อนอบอ้าวไพร่พลเสือดำประจำรังปืนพร้อมสับหน่วยลาดตระเวนหนึ่งหมวดถูกส่งออกไปทำการลาดตระเวนเพื่อแจ้งข่าวการมาของตำรวจบอกให้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เสือดำปรากฏตัวอยู่ในห้องคุมขังแม่สาวงามเจ้าสาวของเสือมเหสวนที่เขาช่วงชิงตัวมากักขังไว้ที่นี่เป็นเวลา5 วันแล้วแต่ด้วยศีลธรรมและมนุษยธรรมของเขาขุนโจรหนุ่มผู้นี้ไม่ได้ข่มเหงรังแกเรียมเลยเขาจัดที่พักให้หล่อนอยู่อย่างสุขสบายมีอาหารการกินอย่างดีที่สุด เสือดำหยุดยืนหน้าประตูห้องกักขังแม่งามผู้เคยเป็นยอดดวงใจของเขาเขาแลเห็นหล่อนนั่งหงอยอยู่ตามลำพัง เรียมจ๊ะ เรียมหันขวับมาทางขุนโจรทันทีหล่อนยิ้มให้เขาอย่างเศร้าๆตลอดเวลาที่หล่อนถูกกักขังอยู่ที่นี่เรียมนึกบูชาน้ำใจอันดีงามของเขาซึ่งเขาไม่ได้ลวนลามข่มเหงน้ำใจหล่อน พี่ดำมีอะไรเกิดขึ้นเหรอเรียมเห็นบริวารพี่วิ่งพล่านไปหมด เสือดำยิ้มเล็กน้อยตรงเข้ามานั่งบนแคร่ข้างหล่อนวางมือขวาลงบนบ่าสาวงามเขาไม่ได้อาฆาตพยาบาทหล่อนเลยการที่เรียมพยศต่อเขาเสือดำได้อภัยให้หล่อนแล้วเขายังคงรักหล่อนอยู่เสมอแต่เขาไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่เพียงตัดพ้อต่อว่าเรียม ภัยมาถึงเราแล้วเรียมเสือมเหสวนคนดีของเรียมจดหมายไปถึงตำรวจแจ้งตำบลที่อยู่พี่ตำรวจทราบบัดนี้กองปราบพิเศษกำลังเดินทางมุ่งตรงมาที่นี่พี่เลยสั่งบริวารพี่ทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อปะทะตำรวจในชั่วโมงนี้ เรียมเงยหน้าจ้องมองดูเขาพี่มเหสวนทำอย่างนี้เชียวเหรอจ๊ะเขาเองก็เป็นโจรคนหนึ่งทำไมหักหานพี่ดำด้วยวิธีนี้ไม่น่าเลยเพราะเขาไม่มีทางใดจะเอาชนะพี่ได้สิเรียมจ๊ะพี่จะปล่อยเรียมให้เป็นอิสระนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปพี่อนุญาตให้เรียมกลับบ้านได้จะให้ม้าเรียมขี่ไปตัวหนึ่งถ้าหากเรียมขืนอยู่ในค่ายพี่พี่กับตำรวจเกิดปะทะกันขึ้นเรียมอาจได้รับอันตรายจากกระสุนปืนฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ได้เรียมกลับบ้านตามลำพังได้ไหมเล่า แววตาหญิงสาวแจ่มใสขึ้นทันที พี่ดำหล่อนร้องขึ้นดังๆพี่จะปล่อยเรียมคุณโจรพยักหน้าจ้ะรีบเตรียมตัวกลับบ้านเถอะเท่าที่พี่เอาตัวเรียมมากักไว้5 วันก็เพราะต้องการลูบคมเสือมเหสวนเล่นเท่านั้นพี่ไม่ได้มีเจตนาอาฆาตพยาบาทเรียมเรียมคงเข้าใจพี่ดีแล้ว หญิงสาวกระพุ่มมือไหว้เขา พี่จ๋าน้ำใจพี่น่าบูชายิ่งนักพี่ได้เอาความดีพี่ตอบแทนความชั่วของเรียมพี่ดีอะไรอย่างนี้คุณโจรสะท้อนถอนใจค่อยๆลุกขึ้นยืนแล้วพูดเรียมไปต้องไปจากค่ายพี่โดยเร็วที่สุดพี่จะออกไปดูแนวต้านทานของพี่เดี๋ยวจะเตรียมหาม้าไว้ให้เรียมขี่กลับบ้านจ้าพี่เรียมจะเตรียมตัวกลับเดี๋ยวนี้และเรียมวิงวอนพระเป็นเจ้าให้คุ้มครองพี่และบริวารพี่แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง เสือดำรอบชำเลืองมองดูหน้าหล่อนแล้วพาตัวเดินออกไปจากห้องที่กักขังเรียม คุณโจรออกมายืนเด่นอยู่หน้าถ้ำเขาสั่งให้บริวารเขาคนหนึ่งจัดม้าเอาม้าเชื่องๆมาให้เรียมหนึ่งตัวเขากวาดสายตามองไปรอบบริเวณถ้ำที่พักบรรดาสมุนโจรของเขาเข้าประจำปืนเรียบร้อยแล้วถ้าหากกองปราบพิเศษเคลื่อนเข้ามาประชิดมันก็หมายถึงการต่อสู้ที่ทั้งสองฝ่ายต้องสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อด้วยกันซึ่งไม่ผิดอะไรกับการสาดน้ำรดกันเรียมเดินเมียงมองออกมาจากถ้ำตรงเข้าหาเสือดำหยุดยืนข้างๆเขากระพุ่มมือกราบลงบนบ่าขุนโจรผู้มีน้ำใจอันดีงามพี่ดำเรียมลาก่อนนะพี่นะเรียมจะไม่ลืมความเมตตากรุณาของพี่เลยหากเป็นคนอื่นเรียมคงต้องตกเป็นเมียของพี่แล้วเสือดำยกมือลูบเรือนผมหล่อน พี่ไม่เคยข่มเหงน้ำใจใครผู้หญิงทุกคนต้องรักความบริสุทธิ์ของตนเท่าเทียมชีวิตโจรอย่างพี่ไม่ขาดมนุษยธรรมและศีลธรรมพี่ไม่เคยฉุดคร่าลูกเขาเมียใครไปเถอะเรียมขี่ม้าตัวนี้รีบกลับไปบ้านบอกให้พ่อเรียมรู้ด้วยว่าเท่าที่พี่ล่วงเกินมาแล้วก็เพราะเจ็บใจเสือมเหสวนขอให้อภัยพี่เถอะพี่จะไม่ไปรังควานหรืออาละวาดพ่อเรียมอีกเลยแต่เสือมเหสวนเจ้าบ่าวของเรียมหากเรียมพบเขาบอกให้เขารู้ตัวว่าเขากับพี่ต้องเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันไปจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะตายจากกัน เรียมก้มหน้ามองดูพื้นแต่ว่าเรียมไม่ต้องการคบค้าสมาคมพี่มเหสวนอีกแล้วเพราะเรียมได้เห็นน้ำใจอันดีงามของพี่ได้เห็นความไม่ดีของเขา <laughs> คุณโจรหัวเราะเสียงปลาชอบกล นั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเรียมไปเถอะจ้ะอย่าชักช้าอยู่เลยขอให้รีบกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้ววันหนึ่งข้างหน้าพี่กับเรียมคงมีโอกาสได้พบกันอีก หล่อนกระพุ่มมือไหว้เขาอีกครั้งต่างฝ่ายต่างมองดูกันแล้วขุนโจรก็เบือนหน้าไปทางอื่นเรียมเดินตรงไปที่ม้าสีดำซึ่งบริวารเสือดำยืนจับสายบังเหียนอยู่หล่อนรับสายบังเหียนมาถือไว้ยกเท้าเหยียบโคลนก้าวขึ้นนั่งบนหลังมันแล้วหันหน้ามามองดูขุนโจรอีกครั้ง พี่ดำเรียมลาพี่ก่อน เสือดำหันมามองดูหล่อนด้วยท่าทางเศร้าๆฝืนยิ้มให้แล้วยกมือขวาขึ้นโบก สวัสดีจ้ะเรียม แม่สาวงามบังคับม้าวิ่งสะบัดย่างไปจากที่นั่นขุนโจรยืนมองกระทั่งหล่อนลับสายตาไปเขายืนนิ่งเฉยอยู่ครู่หวนนึกถึงความรักความหวานชื่นเมื่อครั้งที่เรียมยังรักอยู่กับเขาแต่แล้วขุนโจรก็ถอนหายใจหนัก ผู้หญิงคือศัตรูของชีวิตเขาพึมพำกับตัวเอง สิ้นชาติวาสนากันทีถ้าเราขืนติดต่อรักใคร่กับเรียมอีกมันจะเกิดเรื่องยุ่งยากไม่มีวันสิ้นสุด ครั้นแล้วกิริยาที่เงื่องหงอยของเสือดำก็เปลี่ยนเป็นคึกคักเข้มแข็งเขาปลดสเตนออกจากบ่าตรวจดูแมกกาซีนแล้วเดินขึ้นไปบนเขาตรวจดูแนวที่มั่นต่างๆที่จัดวางไว้อย่างมั่นคงแข็งแรง